สวัสดีครับ ก็ชมกันต่อนะครับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ก็มี พระ หลายที่หลายกลุ่มนะครับหลายพิมพ์ ที่เอามาให้ท่านชมกัน ผมจึงใช้คำว่า รายการกล้องส่องพระสยามเพราะมีพระ หลายกุ และมีทุกภาคนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมเรื่องเกี่ยวกับ พระเก่า นะครับว่าเป็นยังไง ก็ มีบางคลิปก็ออกไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ พระเก่าของเนื้อดินเวลาล้างแล้วเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงแล้วก็ยังไม่ล้างเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ท่านชมกันเพราะว่ามี หลายท่านนะครับได้ชื่นชอบ ในการอธิบาย ชัดเจนให้กับท่าน ผู้ที่กำลังจะ บูชาพระหรือเช่าพระไปไป ไปไปใช้ในการที่ยึดมั่นเหนี่ยวในจิตใจนะครับเป็นพุทธคุณ แล้วก็ จะได้รู้กันว่าพระเก่าเป็นยังไงพระใหม่เป็นยังไงนะครับ ไปชมพระกุกันครับ เป็นเนื้อดินทั้งหมด นะครับก็ องค์นี้ ครับ เป็นพระลือโขงของรุ่น จามเทวี แต่บาง บางอาจารย์ก็บอกว่า เอ่อเป็นพระ ซุ้ม ซุ้มเรือนแก้วเถาวัลย์ เป็นของลพบุรี ทีนี้ ผมก็ไม่ทราบว่า จะตีไปทางด้านไหนเลยทีเนี้ย <laughs> นะครับก็แต่แต่เนื้อเนี่ยถึงแน่นอนนะถึงยุคถึงสมัยแน่นะครับเป็นพันปีแน่นอนนะครับเนี่ย นะเพราะกนกลายอะไรเงี้ยครบนะครับก็ได้มาองค์เดียวนี่แหละนะครับ เนี่ยอันเนี้ยเนื้ออย่างเงี้ยนะครับนะจะเป็นเนื้อของ เอ่อคล้ายๆของ กำแพงเพชรแล้วก็ของ จังหวัดลำพูนนะครับเนื้อแบบเนี้ย เหมือนพระรอด เหมือนเนื้อ ของซุ้มกอ ลีลาเม็ดขนุนเนี่ยไปทางเดียวกันเลย นะครับเนื้อละเอียด นะครับ เนี่ยเป็นพระกุเก่าเป็นพันปีแน่นอนนะ อยู่ที่ว่า ใครจะตีไปทางไหนแต่อันเนี้ย ผมดูแล้วน่าจะเป็นของรุ่นของโน่นฮะ ธาราวดีรุ่นจามเทวี นะน่าจะเป็น พระ ทางเหนือนะครับเนี่ย แต่บางคนก็บอกว่าเป็นของลพบุรีก็แล้วแต่นะแต่พระแน่นอนนะพระ พระเนื้อเนี้ยถ้าใครเห็นเนื้อแบบเนี้ย ครับจับไว้เลยครับไม่ว่าพระอะไรฮะถ้าเนื้ออย่างนี้นะครับเนื้อหนุก หนึกนุ่มนะครับไม่ใช่เขาเอาสีมาแต่งมาทานะอันนี้เกิดตามธรรมชาตินะครับพระใช้แล้ว เอ่อจะขึ้นมันเงา เงี้ยแต่แห้งนะฮะแล้วไม่หนักนะครับนะจะเบาพระจะเบานะครับ อ่าอีกองค์หนึ่ง นะครับ อ่าอันนี้เป็นพระของกำแพงเพชร ก็เรียกเม็ดมะเข็ดนะครับเนี่ย อ่านะครับเนี่ย ของเนื้อดำนะอันนี้คงเป็นของกำแพงเพชรของเพนกำแพงเพชรกับ ลำพูนเนี่ยเนื้อจะละเอียดมากนะครับเนื้อจะละเอียด แล้วก็เป็นเงางามวาววับ ไม่ใช่เอาสีเอาอะไรมาแต่งนะเขาจะ เนื้อเขาจะ เวลาเอามาใช้มา จับมาถูมาไถอะไรเงี้ยนะก็จะเนี่ยแล้วก็พวก คราบ ไขพวกอะไรพวกเนี้ย เขาจะติดอยู่เงี้ยเขาจะล้างไม่ออกนะครับที่มันเป็นอยู่ในซอกในในร่องนะ นะฮะพวกเนี้ย ถูไม่ออกนะครับแต่ด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นเงา นะครับเนื้อละเอียดถ้าใครอยากจะดูของจริงก็ เล่นไลน์เล่นเฟซมานะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมเบอร์โทรศัพท์ผม นะครับ save เข้าไปก็จะขึ้นไลน์เลยถ้าใครไม่ขึ้นก็มีไลน์ ไอ ดี ให้ เอ่อใส่ไปในไลน์แล้วก็จะเห็น แล้วก็ พิมพ์มาอยากจะดูพระอะไรนะครับก็ จะได้ ถ่ายรูปชัดๆไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งทั้งด้านหลังด้านข้างด้านหน้าเนี่ยนะครับ อ่ะอีกองค์หนึ่ง อันเนี้ย ลักษณะ เป็นพระเอ่อคล้าย นั่งสมาธิ ขัดเพชรนะครับ นี่ผมหาแล้วผมไม่รู้ว่าอยู่เป็นกุไหนเนี่ยเนื้อดินนะฮะเนี่ย เนื้อเนื้อเป็นเป็นเหมือนกับ เอ่อของลำพูนกับ กำแพงเพชรนะนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ของโขทัยแน่เนื้อแบบนี้นะ น่าจะเป็นของทางกำแพงเพชรหรือทางลำพูน ไปทางโน้นนะเนื้อแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่ากุไหนหาไม่เจอเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกพระอะไรด้วย เมื่อหาไม่เจอแล้วมันก็ไม่รู้แล้วครับ ไม่รู้ว่ากุไหนเป็นกุไหนแต่เนื้อสวยมากนะครับ ครับเนี่ยสามองค์เนี่ย นะฮะ ดูกัน แสงไฟจะ ทำให้ เป็นเงานะ นี่ก็ทำคลิปวิดีโอที่อยู่บน ในบ้านผมแหละนะครับ ในห้องเราก็ต้องใช้ไฟ ช่วยนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับนะเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างนะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ผู้ที่ชื่นชอบพระอนุรักษ์พระ สวัสดีครับ